ครับสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ ทุเรียนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือกบแม่เฒ่านะครับ ลักษณะของกบแม่เฒ่าก็คือหนามเขาจะงุ้มขึ้นนะครับ หนามจะงุ้มขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวก็ค่อนข้างจะมันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อนะครับ ก็ลูกนี้จะจัดไปสักนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะเนื้อแห้งครับ ไปปลูกทางภาคตะวันออกเนื้อก็จะค่อนข้างจะ แฉะนิดนึงครับ เพราะช่วงนี้ฝนเขาเยอะนะครับ สำหรับลูกนี้ก็เริ่มแก่จัดแล้วนะครับ แล้วผมก็กินทุเรียนระยะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังหวานมันอร่อยอยู่นะครับ สำหรับเมล็ดนะครับ เมล็ดของกบนะครับให้สังเกตนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆตัวกบนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเมล็ดของกบนะครับ เป็นทุเรียนที่ ถือว่าเป็นทุเรียนที่ยอดนิยมนะครับ ในอดีต แล้วเมล็ดเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ เขาก็เลยจะนิยมเอาไปเพาะนะครับ แล้วก็สร้างพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็เกิดจากพันธุ์นี้ครับ เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกบ หลายๆตัวนะครับ ก็จะเกิดจากกบแม่เฒ่า นะครับ ก็ถือว่า ให้รุ่นลูกที่ดีนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ เดี๋ยวมาชิมพูบนนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เนื้อเขาค่อนข้างจะเละแล้วนะครับ แต่ว่ารสชาติก็ยังเป็นครีมดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ ปิดแฟลชนะครับ แล้วก็ลองถ่ายดู นะครับ โอเคนะครับ เนื้อเละแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อก็ยังอร่อยอยู่ค่ะ อร่อยมากครับ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือ ความมันกับความหวานนะครับ ใกล้เคียงสูสีกัน นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้จัดจ้านเท่ากับพวกละอองฟ้านะครับ อันนี้ก็ จะกำลังดีนะครับ พูดง่ายๆก็ว่าดีกับก้านยาวนะครับ โอเคครับ รสเนียนมากครับ ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมถึงเป็นที่นิยม ความ balance ในรสชาติดีมาก ครับ คล้ายการที่คุณกินคัสตาร์ดดีๆนะฮะ กินทุเรียนดีๆพันธุ์นี้ นะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ว่าทำไมเขาถึง เกิดที่นิยม เอาเมล็ดไปเพาะนะครับ แล้วเกิดขึ้นมาหลากหลายสายพันธุ์ อร่อยจริงครับ ถ้าเทียบกับทุเรียนตัว อื่นนะครับ ที่หลายคนว่าอร่อยอร่อยฮะ ผมว่าถ้าคนไม่เคยกินกบตัวนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับ ว่าทุเรียนอะไรอร่อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลงลิ้นมูซาคุงมูซาคิงนะครับ มันก็ยังเทียบไม่ได้นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วสาลิกงสาลิกา จริงพวกกบนี่มันเหนือชั้นกว่าครับ แค่บางทีเม็ดมันโต แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ความเซ็ตตัวนะครับ ของเนื้อเนี่ย มันไม่ค่อยมี นะครับ ก็ต้องรอนะครับ ฤดูกาลที่แห้งแล้งพอสมควร จะได้เนื้อดีกว่านี้นะครับ โอเคครับ แล้วถ้าใครอยากทานก็พยายามเสาะหานะครับ ทุเรียนดีๆพวกนี้ทานนะครับ จะได้เข้าใจรสชาตินะครับ ว่าทุเรียนของไทยเนี่ยมันเอกอุจริงๆนะครับ ต้องยอมรับ โอเคครับสวัสดีครับ